สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันนอกจากทุกคนทุกท่านจ้าที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้า มาพบกับแนวทาง หวยฮานอยสูตรมัดรวมวันที่ยี่สิบสามวันเสาร์เดือนสามวันสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับผลฮานอยมัดรวมของมื้อวานวันที่ยี่สิบสองวันศุกร์จ้า สำหรับวันศุกร์แนวทาง ลาวพัฒนาของเฮาถือว่าปังเนาะผู้ใดตามลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ก็ยินดีด้วยจะด้วยเด้อจ้าสำหรับลาวพัฒนาของเฮามาตรงๆจ้า ผลสรุปลาวพัฒนาอันนี้ก็รอสรุปกันอีกทีหนึ่งคือวันจันทร์เลยเนาะจ้า สำหรับผลสรุปฮานอยของมื้อวานจ้ามัดรวมให้ไปที่เด่น แปดหก วิ่งลูด สำหรับผลน้อยเฉพาะกิจ สี่เจ็ดสาม ล่างสองสองรอบเฉพาะกิจผ่านไปเนาะสำหรับรอบพิเศษจ้าหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดเนาะจ้าศูนย์แปดจับกู่เข้าไปที่ตัวกับแปดศูนย์จ้าโอ้โหมาตัวเน้นจ้าสำหรับแปดศูนย์ของเฮารอบพิเศษบนจะเด่นแปดวิ่งรูดแปดมาจ้า ล่างหกศูนย์ปาดโทพี่น้องจ้าแอดจอยจับให้แค่แปดศูนย์หกศูนย์บ่ได้เอาจะเอาหกหนึ่งแทนเอาเอาหกหนึ่งแทนหกศูนย์โอ้โหมาหกศูนย์ว่าจะน่าเสียดายถ้าบ่สั้นพิเศษเด้งบนล่างเลยเนาะเอาเข้าเด่นหกวิ่งรูดหกไปจ้าสำหรับรอบพิเศษสองตัวล่างจ้า สำหรับรอบปกติ สามเจ็ดหนึ่งอ่ามีหกหนึ่งมาเจ็ดหนึ่ง ล่างปกติออกแปดหก แปดหกมาคู่เด่นเลยนะจ๊ะหกแปดจ้าสำหรับรอบปกติสองตัวล่างจ้าเด่นแปดรูดแปดของเฮามาเด่นหกรูดหกของเฮามาจ้า สำหรับรอบ วี ไอ พี นี่ศูนย์ เก้าสี่ล่างสี่หนึ่ง วี ไอ พี ผ่านไปเนาะสูตรสามตัวของเฮาผ่านไปเนาะจ้า อ่ะสำหรับฮานอยมัดรวมกันยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาเข้า สองน้อยนอกจากจับคู่เขาสองคู่รอบพิเศษกับรอบปกตินอกจากแปดหกกับแปดศูนย์จ้า โอ้โหอ่ะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามยินดีกับคนติดตามด้วยเนาะจ้าฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมของมือนี่จ้าวันที่ ยี่สิบสามจ้า สำหรับมือนี้แอดจอยให้ไปที่เด่น เจ็ดกับสองวิ่งลูดจ้าสำหรับมัดรวม จับคู่เจ็ดมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เด่นสองวิรุธสองจับคู่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองแปด สองเก้า สำหรับ สายเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลอยู่ที่เจ็ดเจ็ดจ้ะอ่ะขอกันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดละกันจ้ะสำหรับมื้อนี้ สำหรับ ตัวกันจ้าสามสอง สามศูนย์ แปดหก สองเจ็ดจ้า สองเจ็ดนี่คือ คู่เด่นเนาะจ้ะ เด่นวิ่งลูดเนาะสองเจ็ดพอแอดจอยยังบ่ได้จับให้เนาะจ้ะ สำหรับสามตัวจ้าสามตัวขอจับไปที่สองเจ็ดหนึ่ง สองสามศูนย์ เจ็ดสองแปด เจ็ดสองศูนย์อ่ะนี่คือสามตัวจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าสามตัวแอดจอยขอเน้นไปที่เจ็ดสองศูนย์กับ สองสามศูนย์สำหรับกันจะขอเน้นไปที่ คู่เด่นสองเจ็ดจ้าโอ้โหเลขสองกับเลขเจ็ดเบิ่งออกอยู่เนาะสองเจ็ด สามศูนย์ สองแปด สองศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ด เก้าจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมมือนี่คือตามนี้เลยจ้ามัดรวมนี่ก็คือสี่น้อยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เนาะจ้าหรือว่ามักอยู่ในรอบใดรอบพิเศษรอบปกติรอบ วี ไอ พี กะจดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งเนาะจะถามีตัวหมักถามีตัวชอบแล้วก็จังคอยตามเนาะจะถาบ่มีตัวหมักถาบ่มีตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแอดจอยก็คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าแนวทางก็อาจสิมีเข้ามีหลุดเนาะจ้า ขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า